สวัสดีครับ อยู่กับช่องอมยิ้ม ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูสาวๆในแอปปาร์ตี้ออนไลน์กันนะครับ มาดูว่าเขาโพสต์อะไรกันบ้างนะครับ สาววิวคนนี้เธอบอกว่าโสดนะครับ แม่ไม่น่าจะโสดเลยนะครับ สวยซะขนาดนี้ ดูสาวเนยนะครับว่าเธอโพสต์อะไร มาดูแมวห้องเราเปล่า ตัวใหญ่นะ แม่แมวตัวใหญ่ซะด้วยนะครับ ต่อสาวคนนี้เลยแล้วกันนะครับ เธอบอกว่านอนยังไงให้หลับนะครับ ก็นอนหลับตาสิครับ รับรองหลับแน่นอน สาวคนนี้เธอบอกว่าเหงาจังนะครับ เอาเฟซผมไปไหมครับ จะได้คุยกับผมรับรองว่าไม่เหงาแน่นอนเลยนะครับ ต่อกับสาวคนนี้อีกคนเธอบอกว่าโสดนะ รู้ยัง เพิ่งรู้ครับว่าโสด แต่ทำไมถึงโสด ถ้าคบกับผมรับรองไม่โสดแน่นอนนะครับ สาวคนนี้เธอบอกว่า เวลาว่าง ว่างแล้วทำอะไรครับ ถ่ายรูปเล่น อ๋อ สาวคนนี้เธอโพสต์ว่าไม่มีใครชวนไปดูอะไรล่ะเนี่ย ที่ห้องบ้างหรอ ไปดูอะไรครับ มาดูที่ห้องผมไหม รับรองว่าได้ดูแน่นอนเลยนะครับ มาดูเธอคนนี้โพสต์อะไรนะครับ ใครบางคนเป็นเหตุผลของการฟังเพลงบางเพลง จะฟังเพลงอะไรครับ ชอบแนวไหนมาฟังกับผมได้นะครับ สาวนาเธอโพสต์อะไรนะครับ มีแต่รูปภาพกับอีโมจินะครับ ไม่มีตัวหนังสือนะครับ สวยน่ารักเลยนะครับ เธอคนนี้ให้ไปเลยนะครับ หนึ่งไลค์ มาดูสาวสวยคนนี้นะครับ เธอเข้าวัดทำบุญขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ต่อกับสาวคนนี้เลยแล้วกันนะครับ เธอโพสต์อะไรมาดูกัน ไม่มีหรอกความเซ็กซี่ให้คุณหลงไหล มีแต่ความสดใสให้คุณหลงรัก ผ่านมาเห็นขอใจให้เขาหน่อยนะคะที่รักจ๋า โอ้โห ได้เลยครับ ให้ไปหมดทั้งใจเลย น่ารักซะขนาดนี้ ต่อกับสาวคนนี้เลยนะครับ อ้วนแล้วไง อ้วนแล้วก็ชอบครับ น่ารักเลยนะครับ ชอบครับชอบ ต่อกับเธอคนนี้อีกคนเลยนะครับ ถ้ามันดีต่อใจไม่ต้องใส่อะไร ก็พิเศษ พิเศษแน่นอนเลยครับ แจ่มเลย มีแต่คนบอกว่าน่ารักไม่เห็นมีใคร ยอมรักเลยอ่ะ ทุกคนยอมรักเธอหน่อยนะ เหงาอ่ะเพิ่งโดนบอกเลิก ใครมาบอกเลิกสวยน่ารักสักขนาดนี้โง่หรือเปล่าคุณมาบอกเลิกเขา เซ็งเซ็ง ต่อกับเธอคนนี้เลยนะครับเธอบอกว่าให้มาแค่นี้อะไรครับให้มาแค่นี้ อ๋อรถยนต์คันคันข้างหลังให้มาแค่นี้ ยังไม่นอน ก็นะก็ก็ยังไม่นอนเหมือนกันครับก็ยังไม่นอนเหมือนกัน ต่อกับเธอคนนี้อีกคนนะครับ แอบแซบได้เปล่า เราเก็บความลับ เก่ง แอบแซบนี้คือกินส้มตำกันใช่ไหมครับตำโป๊ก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 เลยใช่ไหม วันหยุดอ๋อวันหยุด วันหยุดวันอาทิตย์วันหยุดวันอาทิตย์ครับวันหยุด น่ารักครับวันหยุด ต่อกับสาวสวยคนนี้เลยนะครับ เธอบอกว่า ขอใครที่มีใจก็พอผมก็มีใจนะครับ แต่ใจผมจะมอบให้คุณก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะครับ สาวสวยคนนี้อีกคนนะครับเธอโพสต์ว่า ทำยังไงจะโดนใจเธอ ก็ทำแบบนี้ล่ะครับน่ารักสักขนาดนี้รับรองโดนได้หลายคนแน่นอน มาดูคุณน้ำนะครับว่าเขาโพสต์อะไรเหงาจริง ดูหน้าแล้วน่าจะเหงาจริงๆเลยนะครับ ผมเองก็เหงาเหงาเหงาแบบนี้มาคุยกันไหมครับ รับรองหายเหงาแน่นอน หนูออยนะครับ ดูท่าเธอจะโพสต์ TikTok นะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีอะไรโพสต์ก็โพสต์ TikTok ลงนะครับแต่สวยน่ารักเลยนะครับ มาต่อกับสาวสวยคนนี้อีกคนนะครับเธอบอกว่า กะดึกจะรอดไหมง่วงจังต้องให้รอดนะครับต้องให้รอด สู้ๆนะครับเข้ากะดึก มาดูสาวหวานใจชาไข่มุกนะครับเธอโพสต์อะไรสถานะโสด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 มากมากมากเลยนะครับ ก็ ทักเข้าไปจีบเธอได้นะครับเธอบอกว่าโสดมากเลยต่อกับสาวคนนี้เลยแล้วกันนะครับ เธอบอกว่าโลกมันกว้างเราจะรู้สึกอ้างว้างก็ไม่แปลกโสดแบบเงาเงา ก็เราไม่มีใครเอ้ย โดนใจสุดๆคมกว่านี้มีอีกไหมครับเอ้ย มาต่อกับสาวคนนี้อีกคนนะครับ เธอบอกว่าเหงานะครับ ดูท่าแล้วน่าจะไม่เหงานะครับ ผมเองก็เหงานะครับ สาวคนนี้นะครับ เธอโพสต์อะไรมาดูกัน ถ้าการมีแฟนแล้วมันทำให้แย่ ก็ขออยู่คนเดียวดีกว่า ผมว่าการมีแฟนมันไม่ทำให้แย่นะครับ ไอ้คนที่แย่ก็คือคนที่คุณคบอยู่หรือเปล่า ก็คิดเอานะครับเพื่อนๆ มาต่อกับสาวสวยคนนี้อีกคนเลยแล้วกันนะครับ เธอบอกว่าหอมแก้มหน่อยนะครับ วิสวยสักขนาดนี้ใครบ้างจะไม่อยากหอม ต่อกับสาวน้อยคนนี้อีกคนนะครับ เธอบอกว่า รักป่ารักเขาไม่รักเราบ้างเหรอ เฮ้ยโดนใจอ่ะคำนี้รักป่ารักเขาไม่รักเราบ้างเหรอ ต่อกับสาวสวยคนนี้อีกคนเลยแล้วกันนะครับ สิบเจ็ดบวกสิบสี่ สามสิบเอ็ด นะครับ คืออะไรอ่ะ บอกอายุเหรอ แต่ก็สวยนะครับ ต่อกับสาวคนนี้อีกคนเลยนะครับ สาวเอ็มนะครับ เธอบอกว่าโสดนะคะ ทักมาหาหน่อย ก็ทักไปหาเธอหน่อยนะครับ อยู่ในแอป Party Life นะครับ แล้วก็นี่อีกโพสต์ของเธอนะครับ เธอบอกว่าขอโทษ นมไม่มีนะครับ ขนาดไม่มีนะครับ ยังโอ้โห นี่ก็โสดจ้า ดูแล้วครับว่าโสดแล้วจีบได้หรือเปล่าล่ะครับ มาอีกสาวสวยอีกคนนะครับ เธอบอกว่า ส่งความน่ารักทั้งหมดที่มีมานี่คือการปล้น ไม่ต้องปล้น ผมก็ให้ไปทั้งใจเลยล่ะครับ น่ารักซะขนาดนี้ ต่อกับสาวสวยคนนี้อีกคนนะครับ เธอบอกว่ายิ้มให้เยอะๆนะครับ ยิ้มสวยเลยนะครับ สาวสวยคนนี้เขาจะโพสต์อะไรดูกันนะครับ ไม่น่ารักตรงไหนให้เอาปากกามาวง อืม ไม่มีที่วงครับ บอกเลย ไม่มีที่วง เพราะว่าสวยครับสวย ต่อกับสาวคนนี้อีกคนนะครับ เธอโพสต์ว่า เป็นเด็กใครไม่ได้หรอก เป็นได้แค่เด็กอ้วน ไม่อ้วนนะครับ น่ารักเลยบอกเลยนะครับ ไม่อ้วน มาต่อกับสาวคนนี้อีกคนนะครับ เธอคนนี้โพสต์ว่า อีซิว เธอจะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ อืม ครับที่อยู่ได้ ครับใจอยู่ยากนะครับ ก็ต่อที่สาวสวยคนนี้นะครับ เธอไม่มีอะไรนะครับ เธอโพสต์ ติ๊กต็อก ลงนะครับ มาดูกับคุณช่อแก้วแล้วไงนะครับ เขาโพสต์อะไรมาดูกันนะครับ โดนฝนอาจเป็นไข้ โดนใจอาจเป็นคุณ อุ๊ย คมกว่านี้มีอีกไหมครับ ต่อกับสาวคนต่อไปเลยนะครับ ดูซิว่าเขาโพสต์อะไร เธอบอกว่าไม่แซบหรอกรับรองจะติดใจนะครับ ไม่แซบแล้วจะติดใจได้ไง ต่อกับสาวคนนี้อีกคนนะครับ อยู่แบบเหงาต้องหาอะไรทำนะครับ จะได้ไม่เหงา ต่อกับสาวคนนี้อีกคนนะครับ เธอบอกว่าหิวอะที่ไม่ได้แปลว่าข้าวนะ หิวอะไรเหรอครับ สาวคนนี้คนสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับ เธอบอกว่าเคมีไม่ตรงกันไปกันไม่ได้ค่ะ โสดแบบสวยๆ มันก็จริงครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาโพสต์ของสาวๆมาให้ดูอีก มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ